ร้านกอโกดังน้ำดื่ม ราคาดีที่สุดในบางพระและศรีราชา เรายกโกดังมาให้ลูกค้าได้ซื้อน้ำในราคาประหยัดสุดๆ น้ำดื่มนีเวีย รสชาติดี อร่อย ไม่กร่อยแน่นอน ซื้อไปกินก็คุ้ม ซื้อไปขายต่อก็ได้กำไรดี ขายกันมายาวนาน วันนี้จัดราคาโรงงานให้พี่น้องแพ็คละ 23 บาทเท่านั้น คุณฟังไม่ผิด 23 บาทเท่านั้น ราคานี้ซื้อได้ที่หน้าร้านกอโกดังน้ำดื่มเท่านั้น ร้านอยู่ซอยเทศบาลบางพระ 7/8 ซอยร้านหมูกระทะเติมเตา เข้าซอยไป 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือ สอบถามรายละเอียดโทร 083 532 2497 และ 096 669 1692 น้ำดื่มยกแพ็ค มีทุกขนาดเล็กกลางใหญ่ นึกถึงน้ำแพ็ค นึกถึงร้านกอโกดังน้ำดื่มบางพระ